ในวงการเกมมันก็มีอยู่หลายเกมด้วยกันที่มันถูกสร้างมาให้ยากในแบบที่ไม่ยุติธรรม ยากในแบบที่เหมือนกับว่าสร้างมาเพื่อกวนบาทายังไงอย่างนั้น และในวันนี้เองเราจะมาดูกันว่ามันมีเกมไหนกันบ้างในโลกใบนี้ ที่ถูกสร้างขึ้นมาให้มันยากชนิดที่ว่าผู้เล่นอย่างเราๆแทบอยากจะทุบคีย์บอร์ดทิ้งถ้าเล่นพลาดอ้อแล้วก็ในคลิปนี้เราไม่ได้นับเกมตระกูลโซนะครับ ซึ่งมันมีเกมไหนกันบ้าง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ Unleash เครื่องดื่ม boost พลังงานช่วยเพิ่มโฟกัส ตื่นตัว refresh สดชื่น พร้อมทำทุกกิจกรรมให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ Shopee หรือ Lazada ลิงก์อยู่ใน Description เลยนะครับ เกมที่ เจ็ด Getting Over It สำหรับเกม Getting Over It นั้นมันก็เป็นเกมที่ให้เราเนี่ยสวมบทบาทเป็นชายคนหนึ่งที่ติดอยู่ในหม้อเหล็ก และต้องใช้เพียงแค่ค้อนด้ามยาวอันเดียวเท่านั้น ในการปีนขึ้นภูเขาสูงชันไปเรื่อยๆ ฟังดูเหมือนจะง่าย แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยการบังคับค้อนให้เคลื่อนที่ไปตามทิศทางที่ต้องการเป็นเรื่องที่โหดหินสุดๆ เพราะฟิสิกส์ของเกมถูกออกแบบมาให้ควบคุมยากแบบตั้งใจ ผู้เล่นต้องใช้การเหวี่ยง โยก และเกี่ยวขอบผนังเพื่อไต่อุปสรรคแต่ละจุด ซึ่งถ้าพลาดเพียงเสี้ยววินาที หรือคำนวณการเคลื่อนที่พลาดแล้วก็ ตัวละครจะร่วงลงไปด้านล่างแบบไม่มีการให้อภัยทำให้ความพยายามที่สร้างมานานหลายสิบนาที พังทลายในพริบตาเดียว สิ่งที่ได้ผู้เล่นหัวร้อนยิ่งกว่าเดิมก็คือการไม่มีระบบ save ระหว่างทาง ทุกๆคนเนี่ยไม่สามารถบันทึกจุดที่ตัวเองกำลังยืนอยู่ได้ ถ้าตกลงไปเนี่ยก็ต้องยอมรับสภาพ และเริ่มปีนจากจุดที่ตกลงไป ซึ่งบางครั้งเนี่ยอาจตกลงไปล่างสุดเหมือนไม่เคยปีนขึ้นมาก่อนเลยก็ได้ ความรู้สึกของการไต่สูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วหล่นลงไปจุดเริ่มต้นทำให้เกมนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในเกมที่ทรมานใจมากที่สุดในยุคเกมอินดี้ เพราะมันเล่นกับความอดทนของผู้เล่นโดยตรงแบบโหดเหี้ยม อีกอย่างหนึ่งที่ปั่นประสาทไม่แพ้กัน ก็คือเสียงบรรยายของเบนเนตฟอดดี้ผู้สร้างเกมที่จะพูดคอมเมนต์ตลอดระยะเวลาที่เพื่อนๆเล่น ไม่ว่าจะเป็นประโยคเชิงปรัชญาหรือคำพูดที่ฟังเหมือนประชดผู้เล่นเบาๆ สร้างบรรยากาศแบบกวนประสาทสุดๆ ยิ่งเวลาที่เราตกลงมาจากจุดสูงๆ เขาก็มักจะพูดคำปลอบใจที่ฟังแล้วแทบอยากจะปิดเสียงทิ้ง เพราะมันยิ่งทำให้เรารู้สึกว่ากำลังถูกแซะอย่างเงียบๆ
That is getting over it.
That's the snake. Yeah, we got over it. Um, that was a good time. We had a good time. Right? Is that a, is that a good time?
เกมนี้ยังออกแบบฉากให้เหมือนกับการทดสอบจิตใจและความตั้งใจของผู้เล่น มากกว่าจะเป็นเกมที่เน้น skill play อย่างเดียว บางช่วงผู้เล่นต้องไต่ผ่านวัตถุที่มีพื้นที่ให้เกาะเพียงนิดเดียว ต้องอาศัยจังหวะและแรงเหวี่ยงที่แม่นยำจนแทบต้องใช้ความพยายามหลายสิบครั้งกว่าจะผ่าน และยิ่งเล่นไปนานเท่าไหร่เกมก็ยิ่งเหมือนกันจะบอกกับเราว่า คุณแน่จริงหรือไม่ พร้อมทั้งให้ผู้เล่นเนี่ยตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมยังเล่นไม่ยอมเลิกกันล่ะ ทั้งหมดนี้เองทำให้ Getting Over It กลายเป็นเกมที่ทั้งเรียบง่ายและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน มันไม่ใช่เกมที่สร้างความสนุกแบบทั่วไป แต่เป็นเกมที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นเรียนรู้ความอดทน การควบคุมอารมณ์ และการเริ่มต้นใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่ยอมแพ้ จนสุดท้ายเนี่ยเมื่อปีนถึงยอดเขาได้สำเร็จ ความรู้สึกภูมิใจที่เราอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเกมไหนๆ เพราะมันไม่ได้มาจากตัวเกม แต่มาจากตัวของผู้เล่นที่ผ่านความหัวร้อนทั้งหมดมาด้วยตัวเองจริงๆนั่นเองล่ะครับเกมที่ หก Crab Adventure ทู อีกหนึ่งเกมสุดปั่นที่ทำเอา PewDiePie ถึงกับหัวร้อนแทบไหม้ ซึ่งเกมนี้มันจะให้เราเล่นเป็นตัวละครหน้าตาธรรมดา เดินกระโดดไปมาในด่านที่ดูเหมือนจะง่ายมาก แต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันเต็มไปด้วยกับดักที่โหดร้าย และไร้เหตุผลที่สุด เท่าที่เกมแพลตฟอร์ม ทู ดี จะทำได้ Trap Adventure ทู ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เล่นผ่านด่านอย่างราบรื่น แต่มันตั้งใจหลอกล่อเราทุกจังหวะตั้งแต่ก้าวแรกจนถึงจังหวะสุดท้ายของเกมทำให้ผู้เล่นรู้สึกเหมือนโดนเกมตบหน้าอยู่ตลอดเวลาแบบไม่มีพัก ความปั่นของมันอยู่ที่กับดักที่มีทางคาดเดาได้เลยเช่นพื้นที่ที่ผู้เล่นกำลังกระโดดลงไปอาจจะหัก มีหนามทิ่มแทงหรือระเบิดแบบไม่มีสัญญาณเตือนล่วงหน้า กำแพงที่ดูเหมือนจะนิ่งๆ อาจพุ่งมาบี้ตัวละครในเสี้ยววินาที บางครั้งแม้แต่แพลตฟอร์มที่เราเพิ่งเหยียบไปเมื่อกี้ ก็อาจจะดีดตัวละครทะยานขึ้นไป ชนกับหนามด้านบนทันที เรียกได้ว่าเกมนี้ออกแบบเพื่อหลอกล่อผู้เล่นซ้ำแล้วซ้ำเล่า แบบเจ็บแสบชนิดที่ต่อให้จำกับดักจุดหนึ่งได้ ก็ยังอาจโดนหลอกในจุดถัดไปได้อยู่ดี ที่น่าหัวร้อนกว่านั้นก็คือ Trap Adventure ทู มีลักษณะคล้ายเกมเล่นแกล้งผู้เล่นยุคเก่า คือถ้าเล่นพลาดเพียงแค่ครั้งเดียวก็ต้องเริ่มใหม่ทั้งหมด ผู้เล่นจึงต้องใช้ความอดทนขั้นสูง และต้องมีความจำแม่นยำระดับนักเรียนแพทย์ เพราะต้องจำทุกตำแหน่งของกับดักที่โผล่มาแบบไม่มีแบบแผน จำ pattern ของจุดต่างๆ หลายคนพยายามเล่นจนหัวร้อน โวยวาย หรือกระทั่งขำไม่ออก เพราะบางจังหวะเกมเหมือนตั้งใจออกแบบมาไม่ให้จะผ่านได้ ถ้าไม่เล่นซ้ำจนจำแบบละเอียดได้ล่ะก็จะไม่มีวันผ่านได้เลยล่ะครับ เกมเนี่ยยังสร้างประสบการณ์ความเครียดแบบตลกร้าย เพราะทันทีที่เราคิดว่าโอเค รอบนี้เราจะผ่านกันได้แล้วล่ะ เกมเนี่ยก็จะใส่กับดักที่ไม่เคยโผล่ที่ไหนมาก่อน จนผู้เล่นอย่างเราๆเนี่ยต้องเริ่มใหม่อีกรอบ บางครั้งแค่ก้าวไปข้างหน้าเพียงก้าวเดียวก็สามารถทำให้ตัวละครตายได้ ทำให้ผู้เล่นเนี่ยต้องค่อยๆเคลื่อนที่เหมือนหุ่นยนต์ที่กลัวระเบิด ทำให้ความสนุกของเกมอยู่ที่ความรู้สึกระหวาดระแวง และความปั่นประสาทแบบสุดขั้ว แม้จะฟังดูทรมานแต่ทั้งหมดนี้เองทำให้ Trap Adventure ทู กลายเป็นเกมที่โด่งดัง ในฐานะเกมที่ออกแบบมาเพื่อแกล้งผู้เล่นโดยเฉพาะ และสร้างปรากฏการณ์ให้เหล่าสตรีมเมอร์ทั่วโลกทั้งโวยวายหัวเราะหรือแพ้กับเกมไปอย่างน่าเอ็นดูสุดท้ายแล้วเกมนี้เนี่ยไม่ได้วัดแค่ฝีมือ แต่วัดว่าใครจะมีความอดทนมากกว่ากัน
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสยิ้มให้กันละวัน
เกมที่ ห้า Mario Neko สำหรับเกม Mario Neko มันเป็นหนึ่งในเกมปั่นประสาทที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำลายความมั่นใจของผู้เล่นโดยเฉพาะ แม้หน้าตาจะดูเหมือนเกม Mario ธรรมดาธรรมดาทางกราฟิกพื้นๆ และรูปแบบการเดินกระโดดเก็บเห็ดแบบเดิมๆ แต่ความจริงแล้วเนี่ยมันซ่อนกับดักที่โหดร้าย ชนิดที่ทำให้ตัวเกมต้นฉบับดูเหมือนของเด็กเล่นไปเลย ผู้เล่นมักจะเข้าเกมด้วยความคิดที่ว่าก็แค่มาริโอลอกแบบ แต่เพียงไม่กี่นาทีแรกก็จะรู้ทันทีว่าตนเองเนี่ยคิดผิดอย่างมหันต์เพราะทุกสิ่งในเกมถูกออกแบบมาให้หลอกล่อและฆ่าเราได้แบบไร้ความปราณีความยากของ Mario Neko อยู่ที่กับดักที่มีทางเดาได้ ไม่ว่าจะเป็นเห็ดที่ควรช่วยให้ตัวใหญ่ขึ้น กลับฆ่าผู้เล่นทันทีที่แตะไปหนึ่งครั้ง บล็อกที่ควรเป็นพื้นที่ปลอดภัย แต่กลับพุ่งลงมาทับหัวเรา หรือแม้แต่ท่อน้ำที่ดูธรรมดา แต่สามารถดึงผู้เล่นลงไปตายแบบไม่แจ้งเตือน เกมนี้นำเสนอความโหดแบบที่มาพร้อมกับเสียงหัวเราะของคนสร้าง เพราะกับดักบางอย่างเนี่ยมันไม่มีเหตุผล และไม่มีรูปแบบให้จับทางได้ ไม่ว่าเราจะระวังมากแค่ไหน ก็ยังมีโอกาสโดนเซอร์ไพรส์ความซวยได้อยู่ดี นอกจากนี้เกมจะทำลายความเคยชินที่ผู้เล่นมีต่อมาริโอเวอร์ชันดั้งเดิมแทบทั้งหมด หากผู้เล่นกระโดดด้วยสัญชาตญาณเหมือนที่เคยเล่น ก็มีโอกาสโดนหนามเด้งขึ้นมาฆ่า หรือโดนบล็อกดีดกระเด็นตกเหวทันทีมาริโอเนโกะจึงบังคับให้ผู้เล่นต้องจำทุกอย่างในเกมอย่างละเอียด เพราะความผิดพลาดเพียงเสี้ยววินาที หมายถึงการเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด เรียกได้ว่าเกมนี้ไม่ได้ทดสอบทักษะ แต่ทดสอบความอดทนผู้เล่นเหมือนเคย อีกหนึ่งความปั่นของเกมก็คือ การตั้งใจให้ผู้เล่นดีใจเก้อ เช่นประตูที่คิดว่าผ่านด่านได้แล้ว แต่กลับระเบิดใส่หน้าผู้เล่น หรือเส้นชัยที่เดินเข้าไปแล้วกลายเป็นหลุมมรณะ มันสร้างความรู้สึกหักหลังแบบขั้นสุดทำให้ผู้เล่นหัวร้อนแทบระเบิด หรือว่าหัวเราะออกมาเพราะว่าความปั่นที่เกินคาดเดา เกมจึงกลายเป็นประสบการณ์ที่ผสมทั้งความโมโห และความฮาไว้ในเวลาเดียวกัน สุดท้ายแล้ว Mario Neko คือเกมที่ทำมาเพื่อทรมานผู้เล่นอย่างสนุกสนาน ใครที่เล่นจะรู้ว่ามันทั้งยาก ทั้งปั่นและดุร้าย จนไม่ควรจริงจังกับมันเกินไป
โอ้ยเอ้ยลืมไปเราต้องเราต้องใจเย็นนี่มาโอเคนี่ครับครับเรารอได้ครับ Let's go Let's ปุ่มมึงเป็นอะไรเนี่ย
แต่ก็เป็นเกมที่ให้ความท้าทายชนิดแปลกประหลาดที่ทำให้ผู้เล่นอยากลองอีกครั้งแม้จะตายไปแล้วร้อยรอบ เพราะความรู้สึกตอนผ่านได้มาชนะทุกความหัวร้อนที่ผ่านมา และนั่นเองคือเสน่ห์ของเกมสุดกวนเกมนี้นั่นเองล่ะครับ เกมที่สี่ Jump King เกม Jump King เป็นหนึ่งในเกมที่ถูกออกแบบเพื่อทดสอบความอดทนของผู้เล่นแบบถึงแก่น เพราะระบบหลักของเกมนั้นเรียบง่าย คือกระโดดขึ้นไปให้สูงที่สุดเพื่อไปหาเจ้าหญิงในตำนาน แต่ถึงมันจะดูง่ายแค่ไหน แต่ความเป็นจริงแล้วทุกอย่างกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ตัวเกมไม่มีศัตรูให้ต่อสู้ ไม่มี skill แฟนตาซี ไม่มีระบบช่วยเหลือ มีเพียงพื้นที่ที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และแรงโน้มถ่วงที่พร้อมจะลงโทษผู้เล่นทุกวินาที สิ่งที่ทำให้เกมนี้ปั่นประสาทคือระบบชาร์จแรงกระโดดที่ต้องใช้ความแม่นยำระดับสูง เราต้องกดปุ่มค้างเพื่อชาร์จพลังและปล่อยให้เป๊ะตามระดับแรงที่ต้องการ ถ้ากดแรงไปนิดเดียวก็อาจจะลอยเลยไป ตกลงมาชั้นล่าง ถ้ากดเบาไปนิดเดียวก็อาจจะไม่ถึงเป้าหมาย และตกลงมาเช่นเดียวกัน และมันก็ไม่มีระบบแก้ตัวตรงนั้นทันที การพลาดเพียงเสี้ยววินาทีสามารถทำให้ผู้เล่นตกลงมาหลายต่อหลายด่านแบบไม่ปราณีได้เลย ยิ่งไปกว่านั้นเองฉากในเกมถูกออกแบบมาแบบเจตนากวนประสาทสุดๆ มีทางกระโดดที่เหมือนจะง่าย แต่จริงๆต้องการจังหวะเป็นพิเศษ มีขอบที่มองไม่เห็นชัดเจน และมีจุดที่ถ้าพลาดครั้งเดียวอาจตกลงมาแต่ชั้นบนสุดกลับมาจุดเริ่มต้นใหม่ทั้งหมด โมเมนต์ที่ผู้เล่นต้องนั่งมองตัวละครร่วงโรยช้าๆ เป็นเหมือนกับการเยาะเย้ยแบบไร้คำพูดที่เกมตั้งใจสื่อให้ผู้เล่นรู้สึกหงุดหงิดสุดขีด อีกจุดหนึ่งที่ทำให้เกมนี้หัวร้อน คือเกมเนี่ยไม่มี checkpoint หรูหราอะไรทั้งนั้น ผู้เล่นต้องใช้ความอดทน อารมณ์และสมาธิทั้งหมด เพื่อปีนขึ้นไปทีละก้าวทีละก้าวทุกครั้งที่พลาด จะรู้สึกเหมือนเริ่มใหม่ทั้งเกมทำให้เราเนี่ยต้องเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าทำไมกูยังเล่นเกมนี้อยู่วะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ทำให้เกิดแรงผลักดันอยากพิชิตยอดให้สำเร็จ สุดท้ายและสิ่งที่ทำให้ Jump King เป็นตำนานของเกมหัวร้อนก็คือความเรียบง่ายที่โหดร้าย ตัวเกมเหมือนกำลังท้าทายเราว่า มึงเนี่ยมีความอดทนมากแค่ไหน จะเก่งพอชนะเกมนี้ได้หรือไม่ และเมื่อผู้เล่นสามารถปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดได้จริงๆ ความรู้สึกสำเร็จนั้นจะยิ่งใหญ่จนทำให้หลายคนเนี่ยมองย้อนกลับมา และหัวเราะกับโมเมนต์ที่เคยตกแบบเจ็บปวด เพราะว่านี่คือเกมที่ไม่ได้เอาชนะง่ายๆ แต่เมื่อชนะได้ครั้งหนึ่งมันจะกลายเป็นความภาคภูมิใจที่ไม่มีเกมไหนให้ได้เหมือนกัน เกมที่ สาม Only Up Only Up นั้นเป็นเกมที่ออกแบบเพื่อทดสอบความใจเย็นของผู้เล่นแบบสุดขั้ว เพราะแนวคิดหลักของเกมมีเพียงอย่างเดียว คือปีนขึ้นไปเรื่อยๆ แต่การปีนในเกมนี้เนี่ยมันไม่ได้ง่ายที่คิดเลยแม้แต่นิดเดียว เราต้องควบคุมตัวละครให้ก้าวกระโดดและไต่ไปตามสิ่งของแปลกประหลาดที่ลอยอยู่ในอากาศ ไม่ว่าจะเป็นท่อเหล็ก เศษของเล่น ชิ้นส่วนอาคาร หรือแม้กระทั่งสิ่งที่ไม่ควรจะเหยียบได้ในโลกจริง จุดเด่นคือไม่มีพื้นนิ่งๆให้พักใจ ทุกอย่างดูพร้อมจะทำให้ผู้เล่นตกลงได้ตลอดเวลา สิ่งที่ทำให้เกมนี้ปั่นประสาทสุดๆก็คือความผิดพลาดเพียงครั้งเดียว สามารถพังความพยายามทั้งหมดที่สั่งสมมาเป็นชั่วโมงชั่วโมงได้ หากเรากะจังหวะพลาดเพียงแค่นิดเดียว หรือตีมุมกระโดดผิดเพียงเล็กน้อย ตัวละครเนี่ยอาจร่วงลงมาจากที่สูงมากๆ และบางครั้งเนี่ยอาจตกลงมาในจุดเริ่มต้น ซึ่งโมเมนต์ที่เห็นตัวละครร่วงลงมาเรื่อยๆ โดยไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากมองเนี่ย เป็นสิ่งที่ผู้เล่นจำนวนมากถึงขั้นหมดแรงใจกันเลย เกมนี้เนี่ยยังเล่นกับความรู้สึกกดดันของผู้เล่นอย่างชัดเจน ยิ่งปีนสูงขึ้น ความตึงเครียดก็ยิ่งทวีคูณ เพราะผู้เล่นรู้ดีว่าการตกหนึ่งครั้ง อาจทำให้ต้องเล่นใหม่ทั้งหมด ความกลัวที่จะพลาดทำให้เราเกรงทุกการกดปุ่ม และยิ่งความสูงเพิ่มมากขึ้น เสียงหัวใจในอกเนี่ยก็ดังตามไปด้วย นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมสตรีมเมอร์อย่าง IShowSpeed พอพลาดครั้งใหญ่ก็ถึงกับขั้นร้องไห้ เพราะมันไม่ใช่แค่ตกในเกม แต่มันคือความทุ่มเทหลายชั่วโมงที่หายไปภายในไม่กี่วินาที อีกอย่างที่ทำให้เกมนี้ยากขึ้นไปอีก คือระบบควบคุมที่ไม่ได้นิ่งหรือว่าเรียบลื่นเหมือนกับเกมทั่วไป ความลื่นของพื้น สิ่งของที่มีมุมแปลกๆ หรือโครงสร้างที่เหมือนจะยืนได้แต่จริงๆลื่นมากทำให้เราเนี่ยต้องอาศัยทั้งความแม่นยำและสติในทุกก้าว หากผู้เล่นเริ่มหัวร้อนจะยิ่งควบคุมผิดพลาดง่ายขึ้น และนั่นคือจุดที่เกมพร้อมลงโทษทันทีแบบไม่ลังเล สุดท้าย Only Up เป็นเกมที่ทดสอบทั้งฝีมือและสภาพจิตใจของผู้เล่นอย่างแท้จริง มันเป็นเกมที่ทำให้เราเนี่ยรู้ว่าความผิดพลาดเพียงแค่นิดเดียว สามารถเปลี่ยนความหวังให้กลายเป็นความสิ้นหวังได้ในชั่วพริบตานั่นเองล่ะครับ เกมที่ สอง Surgeon Simulator เกมจำลองสุดเป็นตำนานอย่าง Surgeon Simulator เป็นเกมที่ให้เรารับบทเป็นศัลยแพทย์ที่ต้องทำการผ่าตัดผู้ป่วยในสถานการณ์ต่างๆ แต่เกมนี้เองไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นประสบการณ์แพทย์ที่สมจริงแบบเกมจำลองอาชีพทั่วไป ตรงกันข้ามมันคือเกมที่ตั้งใจให้ผู้เล่นหัวร้อนตั้งแต่วินาทีแรกที่ได้จับเมาส์ เพราะระบบควบคุมมือของตัวละครนั้นเรียกได้ว่าพังยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด เราต้องบังคับนิ้วทีละนิ้วพร้อมกับควบคุมการยกแขน หมุนมือและจับอุปกรณ์ ซึ่งทำให้ทุกอย่างรู้สึกเหมือนเรากำลังใช้มือขวาที่ไม่ถนัดในความมืดแบบไม่เห็นอะไรเลย ความยากของเกมนี้ไม่ได้อยู่ที่ขั้นตอนการผ่าตัด แต่อยู่ที่การทำทุกอย่างด้วยมือที่ควบคุมยากสุดๆ การจับอุปกรณ์อย่างคีม มีดหรือว่าเลื่อย สามารถหลุดมือได้ง่ายมาก บางครั้งเราตั้งใจจะหยิบมีดอย่างระมัดระวัง แต่กลายเป็นว่ามันปัดตกโต๊ะจนเครื่องมือกระเด็นหายไป นอกจากนี้การควบคุมความแรงในการลงมือก็เป็นเรื่องท้าทาย ถ้าเราใช้ค้อนทุบบริเวณกระดูกแรงเกินไป ก็อาจเผลอกระแทกอวัยวะภายในไปด้วยแบบไม่ตั้งใจ ความปั่นประสาทมากที่สุดก็คือความวุ่นวายในห้องผ่าตัดที่เกิดขึ้นเพราะผู้เล่นเอง ตัวอย่างเช่นเลื่อยอาจหมุนออกจากมือและพุ่งไปทั่วห้อง หรือเครื่องมือบางชิ้นอาจกระเด็นลงไปใส่ผู้ป่วยจนเลือดไหลไม่หยุด เกมออกแบบมาให้ทุกอย่างดูวุ่นวายวายป่วง จนรู้สึกเหมือนเป็นหมอที่กำลังเสียสติ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หลายคนทั้งหัวเราะและหัวร้อนไปพร้อมกัน ยิ่งไปกว่านั้นในเกมยังเพิ่มความโกลาหลด้วยสภาพแวดล้อมที่ยิ่งเล่นยิ่งพัง เช่นโต๊ะผ่าตัดที่เล็กเกินไป เครื่องมือที่กองกันยุ่งเหยิง หรือแม้แต่ภารกิจที่ต้องผ่าตัดบนรถพยาบาลที่กำลังวิ่งทำให้ทุกอย่างเด้งไปมา ผู้เล่นต้องพยายามควบคุมสถานการณ์ทั้งหมด ที่แทบไม่มีอะไรอยู่ในความควบคุมจริงๆ ความรู้สึกเหมือนกำลังพยายามทำงานสำคัญในสภาพแวดล้อมที่เป็นหายนะนี่แหละ ที่ทำให้เกมนี้โดดเด่นและยากแบบสุดโต่งสุดๆ ท้ายที่สุด Surgeon Simulator ไม่ใช่เกมที่ยากเพราะขั้นตอนการผ่าตัดที่ซับซ้อน แต่เพราะว่าเกมเนี่ยตั้งใจทำให้เราเนี่ยทำทุกอย่างผิดพลาดไปหมด มันเป็นเกมที่ทำให้เราเนี่ยเห็นว่าความล้มเหลว สามารถเกิดขึ้นได้จากความพยายามที่ดีที่สุด และบางครั้งสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ก็มีมากกว่าที่เราคิดนั่นเองล่ะครับ
You're gay! You're gay! Hey! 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 Stop!
เกมที่ หนึ่ง Chained Together และเราก็มาอยู่กันที่เกมสุดท้ายกับเกมอย่าง Chained Together อีกหนึ่งในเกมแนวปั่นประสาทที่ออกแบบผู้เล่นต้องทรมานตัวเองค้ำๆและไม่ได้ทรมานแค่คนเดียว เพราะว่าเกมนี้เนี่ยเราต้องพาเพื่อนมาทรมานด้วย โดยตัวเกมเนี่ยบังคับให้เราและเพื่อนต้องพยายามไต่หอคอย สิ่งก่อสร้าง และฉากสุดท้าทายไปพร้อมกัน โดยที่การเคลื่อนไหวของแต่ละคนจะส่งผลถึงอีกคนดึงทันที จุดเด่นของเกมนี้ก็คือความผิดพลาดเล็กน้อยของเพื่อน อาจทำให้เราตกลงไปยกชุดได้ และนี่แหละที่ทำให้มันยากชวนหัวร้อนและเฮฮาไปพร้อมกัน จนสตรีมเมอร์อย่างไคซีนาดแล้วก็ IShowSpeed ถึงกับทำ challenge ล่ามโซ่ตัวจริง เพื่อเล่นเกมนี้และเพิ่มความปั่นป่วนไปสองเท่า ความยากหลักๆของ Chained Together มาจากระบบฟิสิกส์ที่ทั้งลื่นทั้งไม่แน่นอน การควบคุมตัวละครจึงต้องใช้สมาธิสูง ในขณะที่เราต้องคอยประคองแรงดึงจากอีกฝ่ายตลอดเวลา หากเพื่อนกระโดดเร็วเกินไปเราอาจโดนลากตกเหว หรือถ้าผู้เล่นเผลอเดินผิดจังหวะก็อาจดึงเพื่อนร่วงลงไปได้แบบช่วยอะไรไม่ได้ ทุกการหายใจของทั้งคู่จึงต้องสอดประสานกันแบบไร้ที่ติ แต่แน่นอนว่าความวุ่นวายคือสิ่งที่เกิดขึ้นได้มากกว่า นอกจากนี้ความสูงของฉากและการดีไซน์แปลกๆ เช่นแท่นลื่น พื้นที่แคบ หรือบันไดที่ต้องกระโดดอย่างแม่นยำทำให้การปีนขึ้นไปด้านบนเป็นเรื่องที่ท้าทายมากกว่าการเล่นคนเดียว เพราะเราต้องคำนึงถึงน้ำหนักและแรงดึงจากโซ่ตลอดเวลา บางครั้งเรากำลังกระโดดอย่างมั่นใจ แต่เพื่อนกลับเสียจังหวะและร่วงลงไปทำให้ผู้เล่นทั้งสองเนี่ยต้องกลับไปเริ่มต้นจากจุดเดิมแบบเจ็บๆสิ่งที่ยากและตลกในเวลาเดียวกันก็คือ ความกดดันที่เกิดขึ้นเมื่อเราไต่ขึ้นที่สูงมากแล้ว โซ่ที่ล่ามอยู่ทำให้ไม่มีใครลุยไปคนเดียวได้ เราต้องประคองกันแบบใจสั่นเพราะพลาดเพียงครั้งเดียว อาจทำให้ทั้งคู่หล่นลงไปเป็นร้อยๆเมตร ผู้เล่นจะรู้สึกทั้งเครียด ทั้งลุ้น ทั้งอยากกรีดโดยเฉพาะเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายเนี่ยกำลังทำอะไรที่เสี่ยงเกินไป แต่ก็ห้ามไม่ได้ ท้ายที่สุด Chained Together เป็นเกมที่ยากเพราะว่ามันสร้างความร่วมมือที่บังคับให้เกิดความปั่นป่วน ผู้เล่นต้องมีทักษะการสื่อสาร และความอดทนต่อกันสูงมาก เป็นเกมที่ทำให้เห็นชัดว่าแค่ความผิดพลาดเล็กๆของเราอาจส่งผลใหญ่หลวงต่อทั้งคู่ หรือว่าทั้งปาร์ตี้ได้อย่างไม่ยากเย็น แต่ในความหัวเราะทั้งหมด มันก็เป็นเกมที่สร้างเสียงหัวเราะ และทำให้ทุกการพยายามสำเร็จร่วมกันรู้สึกมีคุณค่ามากกว่าปกติอย่างไม่น่าเชื่อนั่นเองล่ะครับ และนี่ก็คือ เจ็ด เกมที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ยาก เพื่อตั้งใจกวนโอยผู้เล่นโดยเฉพาะ ก็จะเห็นได้เลยว่าแต่ละเกมนั้นก็ล้วนแล้วแต่มีวิธีการสร้างการปั่นหัวผู้เล่นที่แตกต่างกันออกไป แต่ถึงแม้ว่ามันจะยากแค่ไหน การเอาชนะเกมเหล่านี้ได้ก็ให้ความรู้สึกที่มันคุ้มค่าสุดๆ ซึ่งใครเคยเล่นเกมไหนกันบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ยังไม่ดูเรื่องราวของราคายสตรีมเมอร์ชื่อดังที่ให้ดอกไม้โหดแต่ยังไม่ได้จ่ายตังค์ก็สามารถกดรับชมกันได้ในคลิปที่กำลังขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับ